วันนี้เรามาฝึกทักษะการตัดต่อคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ
วืด
ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
วืด
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หลังจากนั้นเพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆถ่ายพื้นหลังไว้แป๊บหนึ่งค่ะ เดินออกมาเลยจ้ะ แล้วไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ พอได้คลิปแล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆเอานิ้วจิ้มที่โทรศัพท์ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกระโดดลงพื้นค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างที่คลิปด้านล่างแล้วลากเดินหน้าไปยังตำแหน่งที่แบ่งแยกเอาไว้ตอนแรกค่ะ ตำแหน่งที่เอานิ้วจิ้มโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง กดค้างที่ท้ายคลิปตึงค่ะ แล้วลากเดินหน้ามาค่ะ ใช้นิดเดียวก็พอค่ะ จิ้มที่คลิปด้านหลังค่ะ กดค้างแล้วลากเดินหน้ามาต่อคลิปตึงค่ะ จิ้มที่คลิปตึงหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการค่ะ กดค้างที่ตัวเราแล้วระบายสีให้ทั่วตัวได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ กดย้อนกลับค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เราจะให้เคอร์เซอร์อยู่ท้ายคลิปตึงแบบนี้นะคะ จากนั้นกด keyframe ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าคลิปตึงค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราค่ะ ย่อขนาดให้เล็กที่สุดเลยค่ะ แล้วลากขึ้นไปไว้ในโทรศัพท์ จากนั้นจิ้มที่คลิปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกแนวนอนค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ เลื่อนเส้นสีเหลืองขึ้นไปไว้บนตัวเราแบบนี้นะ ให้อยู่ระหว่างตัวเรากับโทรศัพท์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ